เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเอ่อ Minecraft Diary นั่นเอง เป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเรานะครับ โหมด normal Minecraft โหมด normal เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ แมวมันกินไก่ต่อหน้าต่อตาฉันเลยงั้นเหรอ นี่แกบังอาจมากเกินไปแล้วนะรู้ไหม ค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึง นะ เริ่มมาก็ตัดไม้ทำลายป่าไป พอดีว่าผมเกิดใกล้หมู่บ้านนะครับ แต่รู้สึกว่าหมู่บ้านที่ผมเกิดมันจะเป็นหมู่บ้านที่ร้างแล้ว เรียกได้ว่าสะอาดนั่นแหละ สะอาดยิ่งจริงๆ โคตรสะสะอาดเลย ไม่รู้นะว่ามีผีดิบไหมเออ รู้แล้วมีผีดิบไหม ถ้าจริง โอ้ ผมคิดว่านะ เราน่าจะต้องไปสร้างบ้านไกลๆอ่ะ ไม่งั้นเราโดนซอมบี้ฆ่าตายแน่เลย ในคืนแรกเรายังสู้กับพวกซอมบี้นี่ไม่ได้เลย อ่า ไปอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ ใกล้น้ำด้วย โอเค เอาเป็นว่าท่านผู้ชมจะเห็นหน้าผมแค่นี้นะ แป๊บนึงนะครับ โคตรแหลกเลย
เธออาบน้ำได้แล้ว
โอเคนะครับ เราจะมาเล่นแบบปิดหน้าแล้วกัน ถ้าเปิดหน้าเดี๋ยวมันจะแหลก มันจะแหลก มันจะแหลก ได้ขวานมาแล้วก็ใช้เลย อัดหรือยังเนี่ย โอเค ชีวิตวันแรกนี่มันโหดร้ายชะมัดเลย เราทำอันนี้ โอเค เราจะปลูกผักแล้วกัน เรามีผักอยู่สิบอัน ที่ไปปล้นมาเมื่อกี้ มาปลูก สามสี่ เจ็ดแปด โอเค เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไป ทำเหมืองแร่ก่อนนะ ทำ ทำบ้านอยู่ก่อน ทำบ้านใต้ดิน เป็น มนุษย์ถ้ำไปก่อนวันแรก ทำไมขุดไม่เจอดินสักที ไม่ใช่ดิ ทำไมขุดไม่เจอหินสักที เออกว่าจะเจอ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ต้องไปทำถ่านก่อน เออ ทำถุงทำถ่านเรียบร้อยปุ๊บก็จะ ได้มีไฟปักกับเขาสักทีตอนกลางคืนจะได้ มองเห็นอะไรซะมั่ง เอ่อ ทีนี้เราก็จะทำ ทำถุงทำฐานให้เรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้ว ขยายบ้านก่อน เพิ่งรู้นะเนี่ยมันมืดแล้ว ผมคิดว่านะ คิดว่าเราควรอุดให้ตรงนี้ก่อน อุดด้วยดินก็พอ เฮ้ย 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 รีบทำท็อต เดี๋ยวซอมบี้เกิด เดี๋ยวซอมบี้เกิด โอเค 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 เรียบร้อย ทำขวาน ทำพลั่ว ทำจอบเสร็จ เดี๋ยว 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 กดปุ่มผิด เอา มา อันดับแรกเลย เราต้องคิดก่อน เราจะทำเหมืองแร่ตรงนี้ เรานี่ เฮ้ย เจอถ่าน
หนูอาบน้ำ
โอเค ในเมื่อเราได้แร่มาแล้ว เราก็จะ ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็เราสามารถสร้างอะไรได้มั่งไหม คิดว่าเราควรสร้างเตาเผาเพิ่มอีกสัก หนึ่งเตาน่ะ เอ๊ะ มา มีของอะไรที่เราไม่ต้องการบ้างไหมตอนนี้ มันเช้าหรือยังเนี่ย ไม่ ยังไม่น่า ยังไม่น่าเช้า ใช่ จริงด้วย งั้นขุดต่อเหล็กเจอเหล็ก ย่างไก่ไว้ เผื่อว่าจะกิน เรียบร้อย เอานี่ออกมา เอาไก่มาสำรองไว้ตรงนี้ เอาอันนี้ ยัง ยัง ยังไม่เอาออกมา เร็วๆสิ จะบ้าจริง รีบๆจบพาร์ทไวๆสิ ฉันไม่มีเวลามากนะ จะจะต้องรีบไปอาบน้ำแล้ว โอเค เช้าหรือยัง ไม่เช้าสักทีเหรอ มีท็อตกี่อัน ไม่เหลือท็อตเลยนี่ เราทำ ยังไม่ทำดีกว่า สามารถทำอย่างอื่นได้ไหม มีท็อตสิบสองอัน สิบสองอัน ไปแปะ แปะ ไปแปะท็อตแป๊บ ขุดต่อยาวๆเลย เอาอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เรื่องอะไรกัน เจอไอ้พวกนี้เยอะๆแสดงว่าเราอาจจะขุดเจอน้ำ คิดว่านะ งั้นพวกเราปิดเปลี่ยนทางกันดีกว่า โอเค ผมได้สิ่งที่เรียกว่า สโตนคัตเตอร์ มา เอาเป็นว่ามันคือเครื่องแปรภาพแปรสภาพหิน ผมจะแปลสภาพหินออกมา นี่ มันกลายเป็นแบบนี้ ผมว่านะ หัวติดนั่นไง โอ้โอ้โอ้แป๊บสิ แป๊บสิ เป็นเรื่องบ้าอะไรกัน เหมือนว่า <laughs> เหมือนว่ามันทำไมมันจะเป็นอย่างนี้นะ เอาล่ะ เช้าหรือยัง อ๋อ อ๋อ ลืมบอก ผมได้โล่กับ เอ่อ pickaxe pickaxe เหล็กมา ดูก่อนว่าเช้าหรือยังจะได้จบ part สักที จะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว เช้าแล้ว จะเช้าแล้ว เช้าแล้ว จะเช้าแล้ว อะไรวะ อะไรวะ แมว แมวกินอะไรอ่ะ แมวกินไก่เปล่า แมวกินไก่เปล่าวะ แมวกินไก่ปะ จุ๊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 แมวน้อย แมวน้อย แมวน้อย มันไม่กินไก่ มัน มันคือแมวหรือมันเป็นเสือ หรือมันเป็นอะไร มันเป็นขี้อะไรเนี่ย ผมต้องหาวิธีการจบ part ให้ได้เลย อ่า มา เอาเป็นว่าเราขอจบ Minecraft Diary part ที่หนึ่งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า